มันเจ็บไงก็นอนอะไรก็คิดโอ๊ยไม่น่าทำเลยเรา ให้ไปทำอีกทีไม่ทำแล้วไม่เอาแล้ว <laughs> เจ็บ เจ็บมากเลย ก็จะบวมๆอ้วนๆแล้วก็ กลมๆวันนี้จะมารีวิวหลังจากที่ดูดไขมันไปได้สองเดือนแล้วค่ะต้นแขนหน้าท้องเอวพร้อมทำยกกระชับเจพลาสมาไปด้วยค่ะ ดูดไขมันกับคุณหมอไอซ์ไปค่ะ ช่วงก่อนหน้านี้จะมีปัญหาหน้าท้องที่ไขมันเป็นก้อน <laughs> แล้วก็ใส่เสื้อก็ไซส์ แอล เอ็กซ์ แอล ประมาณนี้นะคะแล้วก็เวลานั่งอะไรเสื้อเราไม่สามารถที่จะใส่แบบรัดรูปให้พอดีตัวได้ก็จะเห็นเป็นป่องๆชัดเจนนะคะก็ขาดความมั่นใจไป ก็พยายามออกกำลังกายอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะแต่ว่ามัน ยังไม่ได้เห็นผลที่ชัดเจนทำให้หน้าท้องเราหายไปก็คุยกับน้องด้วยอะไรด้วยน้องบอกว่าน่าจะต้องมีตัวช่วยแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะณวันนี้ก็ดีมากค่ะสามารถใส่เสื้อที่เล็กลงแล้วก็สามารถที่จะโชว์เอวได้บ้างแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็เป็นคนไม่ค่อยได้ชอบโชว์เอวเท่าไหร่แต่ตอนนี้ก็ถ้าจะโชว์อะไรเงี้ยก็โชว์ได้ในส่วนของเสื้อที่เมื่อก่อนจะเป็นป้องๆมันก็เป็นสัดส่วนมากขึ้นป้องที่นี่ก็หายไปนะคะความมั่นใจก็มากขึ้นรวมถึงต้นแขนนะคะเมื่อก่อนไม่กล้าใส่เสื้อแขนกุดอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ได้ เวลาไปงานราตรีอะไรเงี้ย แขน จะมีปัญหาแขนใหญ่ตอนนี้ก็เล็กลงเราก็สามารถที่จะเปิดแขนได้อะไรเงี้ยค่ะก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะแล้วก็พอใจในรูปร่างที่เห็นสัดส่วนที่ชัดเจน หน้าท้องหายไป ก็จะบวมๆอ้วนๆแล้วก็กลมๆ <laughs> ที่เอวแล้วก็หน้าท้องจะมีปัญหาหน้าท้องมากที่สุดมันลดยากตอนที่ก่อนมาทำก็เกือบหกสิบห้าค่ะวันนี้ ห้าสิบแปดจุดเจ็ด ประมาณก็มีบ้างค่ะที่อาจจะเป็นเวลามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามลดเรื่องขนมน้ำหวานที่เมื่อก่อนชอบ พยายามให้ได้มากที่สุดละค่ะแล้วก็ทานอาหารให้เป็นมื้อๆไม่กินจุกจิก ก็ได้ออกกำลังกายเหมือนเดิมแต่ก็ไม่ต้องแบบจะคอยพะวงว่าจะต้องเน้นเรื่องสัดส่วนซิทอัพเพื่อให้มันลดลงแล้วก็ทำให้มันอยู่แบบนี้ไป กลัวมากเลย <laughs> กลัวมาก เวลาที่ทำไปแล้วอ่ะ มันเจ็บไงก็นอนอะไรก็คิดโอ๊ยไม่น่าทำเลยเรา ให้ไปทำอีกทีไม่ทำแล้วไม่เอาแล้ว <laughs> เจ็บ เจ็บมากเลยอืมหนักๆอ่ะ สองสามวันนะหนักๆก็คือวันที่ทำวันนั้นนะมันไม่รู้ตัวไงก็ พอมามาทำวีนัสครั้งหนึ่งอ่ะ มันรู้สึกแบบตรงเจ็บๆมันคลายลงเพราะว่ามันมันช่วยเรื่องของความเจ็บด้วยอะไรเงี้ยค่ะถ้ามันอ้วนแล้วก็ออกกำลังกายเราไม่มีความสามารถพอในการที่จะเข้มงวดกับตัวเองในเรื่องของการออกกำลังกายกับการกินมันก็น่าจะต้องทำอะค่ะเพราะว่า เจ็บสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ออกมาก็ ทุกคนก็ชอบค่ะ ก็ความรู้สึกที่แบบ ไม่ไม่น่าทำตั้งแต่สามวันแรกอะไรเงี้ยณปัจจุบันนี้ก็คิดว่า ทำดีที่สุด <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าคนที่สนใจนะคะแล้วก็ยังกลัวๆกล้าๆอะไรเงี้ยนะคะก็ลองมาทดลองดูนะก็จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองมากขึ้นก็อยากให้ มาทำค่ะไม่ผิดหวังนะคะแล้วก็จะได้หุ่นที่กลับไปด้วยความประทับใจ